แพ็คคู่ครับแพ็คคู่แพ็คคู่ น้องนำให้พี่ครับ30นำ55กด แพ็คคู่ครับวันนี้130ต้น สนใจต่อได้ครับ 098-945-3265 ทีมงานช่างตั้ม ส่งไปเมตรหนึ่งนะครับ ไมโครไฟล์ประจัดแท็ก แมคโคร30 ถึง 200เรามีให้บริการนะครับ ตอกเสาเข็มแรงคนเราก็รับครับผมส่วนแรงคนนี้ผมอยู่ที่ ตามนน6 เมตร 48 ต้นครับ ที่โล่งๆเอาไมโครเข้ากดแคบๆเอาคนทำ สอบถามได้ครับราคาไม่แรง สนใจทักได้ 098-945-3265 ตามเบอร์ที่ติดอยู่คูปตานี้เลยนะครับทีมงานช่างตั้ม ทีมงานช่างตั้มครับผม เบอร์นี้เลยนะครับ ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกมัน เป็นนำล็อกยาว4 เมตรนะครับ ไปกดเข็ม6 เมตรโดยตรง ก็ปักตามหมุดก็แหละ ปักตามหมุดก็ตรงเลย อ๋อตรงนี้มันไม่ตรงเหรอ อ๋อมันเลยไม่ตรง หน้าหน่อยหน้าหน่อย สนใจทักได้ครับผม 098-9453265 ทีมงานช่างตั้ม รับตอกเสาเข็มแรงรถแรงคน ปั้นจันแท็กไมโครไฟล์ มีเสาเข็มจำหน่ายนะครับ คิดจะวางรากฐานคิดถึงทีมงานช่างตั้มครับผม 098-9453265